นะครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บริษัทนากาชิเรานะครับ เวลาหกโมงกว่านะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันอีกนะครับ วันนี้นะครับ ขึ้นกันอีกสามคันตอนนี้คนงานเลิกไปอยู่ระดับหนึ่งแล้วก็จะมีพนักงานทำโอกันอยู่นะครับ นี่อยู่ที่หน้าโรงงานนะครับ ผมลูกค้ามาดูนะครับ ฝั่ง ทั้งหมดนะครับ อันนี้โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นแผนกทำโอนะครับ วันนี้ นะครับ ตู้ที่ประกอบเสร็จแล้วรอการพ่นนะครับ อันนี้คือเป็นงานดิบ นะครับ เดี๋ยวนะครับลูกค้าดูนะครับ เราตัดกันเองประกอบกันเองมันถึงถูกนะครับ ผม นี่นะครับ คือไม้เลือกได้เลยนะครับ particle นะครับ เนื้อแข็งนะครับ เราตัดกันเองทุกชิ้นนะครับ ไม้นะครับ ผม นะ ภูเขามีนะครับ ไม้ particle มีนะครับเนี่ยรูปหล่อเราสุดยอดนะครับ ผม อันนี้ก็คือเสียงกลางนะครับ เสียงกลาง ครับผม ประกอบกันทุกชิ้นนะครับ รอการพ่นนะครับ ผม โอเค เดี๋ยวไปฟังอ่าเดี๋ยวไปฟังปรับไปฝั่งนู้นกันนะครับ อันนี้ก็จะมีเครื่องนะครับ ผมตัดกันครับผมเครื่องตัด โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ร้านนะครับ ร้านทั่วไปนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ Facebook นะครับ กิจพัฒน์สิงแก้วนะครับ ผม เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ ร้านค้าทั่วประเทศติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ราคาส่งนะครับ เราขายปลีกและขายส่งด้วยนะครับ ผมทางฝั่งสปปลาวนะครับ ทางพม่านะครับ ทางเขมรนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันรายละเอียดนะครับ ยังไงก็เข้ามาดูช่วยมากดไลค์กดแชร์นะครับ บริษัทเรานะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมตัดกันทุกชิ้นนะครับ เครื่องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ หลังห้าโมงไปแล้วไม่เป็นไรครับหลังห้าโมงไปแล้วก็จะมีพนักงานทำโออยู่ฝั่งนู้นนะครับอ่าพนักงานรายวันก็ได้กลับบ้านกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับอ่าการขึ้นเนาะ ตัวนี้ก็เป็นพวกตู้นะครับ ที่ประกอบกันเสร็จเรียบร้อย จะมืดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ ครับผม โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น พี เอส นะครับ พี เอส ที่เราพ่นสีกันเรียบร้อยนะครับ ที่พ่นสีเราก็จะอยู่ด้านหลังโรงงานอีกทีหนึ่งนะครับ เอาให้ดูคร่าวๆนะครับ วันนี้เราจะจัดส่งชุดนี้กันนะครับ ผม ชุดนี้จะเป็นไม้ตาภูเขานะครับ ขอบเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับสิบแปดนิ้วนะครับ ลูกค้าทางเชียงใหม่นะครับ สั่งมา โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นภาพจะเบลอๆนิดนึง โอเค ตัวนี้จะเป็นไม้ อัดแท้ไม้ตาภูเขา ทั้งเซตนะครับ ตัวนี้นะครับ หูจับเหล็กนะครับ โอเคครับตัวนี้จะไปเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเรารีวิวอ่าวันพรุ่งนี้น่าจะเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เชียงรายแม่สายครับผมตรงนู้นก็จะเป็นแม่แตงนะครับชุดที่ตัวนี้ก็จะเป็นสิบ สิบห้าเทอร์โบนะครับผมสั่งไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นกันนะครับอีกสามคันรถนะครับผม โอเค ขอบคุณมากนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออเดอร์หก ครับผม ออเดอร์หกนะครับรอการยิงดอกนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆอาทิตย์หน้าเราก็จะเจอกันที่ภาคอีสานนะครับผม ยังไงก็ เข้ามาดูแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับขอบคุณครับเกาหลีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะส่งให้นะครับเป็นอ่าสิบห้า สิบห้าเทอร์โบ นะครับเป็นสิบห้าเทอร์โบกลางตัวนี้จะเป็นคางหมูที่อยู่ที่ชุด สองหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่ลูกค้าอยากได้ พี เอส นะครับตัวนี้มันจะเป็นแต่แต่ลูกค้าอยากได้ พี เอส เล่นโหดๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม อ่าอันนี้อันนี้คือทรงทรงคางหมูทรงตู้ตู้แขวนเนาะแต่ พี เอส ตรงนี้ก็คือถ้าลูกค้าอยากได้ พี เอส ตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ทรงทรง พี เอส จะเป็นทรงแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็หัวหน้าหัวมันจะเป็นจรวดนะครับยังไงเราก็จะยิงตัวนี้ให้สี่ใบนะครับแล้วก็ใช้เทอร์โบนะครับข้างหลังก็จะเป็นสเปคคอน ครับผมสเปคคอนสองสองรูแบบนี้นะครับสเปคคอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับยังไงก็อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้านะครับเจอกันก็เทอร์โบสี่ใบนะครับ พี เอส สี่ใบด้านหลัง ครับผมพร้อมเสานะครับผมแล้วก็จะเป็น power นะครับตัวพันคูณพันตัวนี้นะครับสองตัวพร้อมปีตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผม อ่าแถมตัวนี้ให้เลยนะครับพิเศษเนาะมาจากช่องพี่พจน์เราแถมอ่า rack ตัวนี้ให้เลยนะครับลูกค้าครับผมยังไงก็ ส่งชื่อที่อยู่มาเลยนะครับตัวนี้เนาะเทอร์โบเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะครับหนองบัวลำพูตามที่เราคุยกันไว้นะครับผมงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับวันนี้เราขออนุญาตส่งสิบแปดนะครับตัวนี้จะเป็นสิบแปดเทอร์โบลูกค้าดูนะครับถ้าอยากได้สิบแปดก็ได้นะครับสิบแปดเทอร์โบจะเป็นอ่างานแบบนี้เลยนะครับหน้าตะแกรงครับผม ตะแกรงปั๊มแล้วก็ขอบเป็นเหล็กนะครับหูจับเป็นเหล็กอันนี้คือสิบแปดเนาะจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเพจเหล็ก ครับ งานตัวนี้ครับ งานตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นไม้อัดแท้ตาภูเขาเนาะครับผมถ้าลูกค้าไม่ได้ไปออกกลางแจ้งอะไรมากๆถ้างบเหลือๆก็เล่นตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าประหยัดงบก็จะเป็นตัวตัวนั้นนะครับที่ที่เราถ่ายให้ดูโอเคนะครับหน่อย <laughs> เดี๋ยวครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงงานกันนะครับกำลังจัดเตรียมของขึ้นกันนะครับ เวลาก็เข้าไปที่หกโมงกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม ตัวนี้เรากำลัง test ที่จะไปเชียงใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับเชียงใหม่อำเภอสันกำแพงนะครับผมกับแม่แตงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันตัวนี้จะเป็นไม้อัดแท้นะครับชุดนี้ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทครบเซตนะครับ นะครับตัวนี้ เราผลิตในประเทศไทยนะครับ Made in Thailand โอเคนะครับมอกนะครับตัวนี้ โอเคนะครับผมรับประกันเลยครับตัวนี้อันนี้จะเป็นเพจเหล็กนะครับลูกค้า เอาเบาๆนะครับจะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ หน้างานนะครับ วันพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันเช้าวันศุกร์นะครับชุดนี้นะครับ จะเป็น สิบแปด เทอร์โบกลางนะครับ กลางก็จะเป็น สิบห้า พี เอส งานนี้ไม้ ตาภูเขาครับไม้อัดแท้อ่าโอเคนะครับ เป็นตะแกรงปั๊ม โอเคนะครับบริษัทเราเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรอบเหล็กนะครับ ซับกันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่ โอเคนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ อ้าวเต้นไปด้วยลูกน้องกู <laughs>